ในกลุ่มที่1นะครับนักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรกับพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์มือถือของคนในยุคปัจจุบัน กลุ่มที่2นักเรียนมีวิธีการอย่างไรในการใช้โทรศัพท์มือถือให้เหมาะสมและก่อเกิดประโยชน์สูงสุด กลุ่มที่2นะส่วนกลุ่มที่ 3.1 ที่หนูยกมือเลือกเอาเมื่อกี้ถ้าเราไปเข้าค่ายต่างจังหวัด ต้องการติดต่อผู้ปกครองอันนี้คือในกรณีที่เราไม่มีโทรศัพท์มือถือเราจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงระดมความคิดช่วยกัน ใน 3.2 ทำกระเป๋าหายขณะไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าเราจะติดต่อสอบถามจากใคร และข้อสุดท้าย 3.3 ประสบอุบัติเหตุระหว่างเดินทางต้องการความช่วยเหลือเราจะขอความช่วยเหลือจากใคร เหลือ3 นาที ด่วนด่วนด่วน เอาคำตอบของหนูนะมาแชร์กันในกลุ่ม